ครับก็ติดตามผลงานกันได้นะครับของเยาวชน สิบสี่ ปีทีมชาติไทยนะครับว่าจะสามารถป้องกันแชมป์สมัยที่ สาม ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวได้เบรกนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยสกู๊ปรังเหย้าใหม่ของทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ดแล้วพักกันสักครู่ครับ
ปัจจัยสี่ถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการดำรงชีวิต แน่นอนว่าหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือมีสิ่งหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์แล้ว แน่นอนว่าชีวิตอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ใครๆก็ล้วนอยากให้อยู่แบบสบายใจทั้งสิ้น เพื่อความสุขในชีวิตประจำวัน และการทำงานที่ให้ได้ประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะดูเบาได้เลยในทุกๆสาขาอาชีพ ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการฟุตบอลของเมืองไทยเอง ที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดในปัจจุบันนี้ ด้วยเหตุนี้เองทางสสศักดิ์สิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ผู้อำนวยการสโมสรกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดและมาดามอ๋อยนราพรไวยนิยมพงศ์ผู้ช่วยอำนวยการสโมสร ทีมน้องใหม่ในศึกยามาฮ่าลีกวัน จึงได้มีแนวคิดสร้างที่พักของนักเตะของสโมสรขึ้นเอง เพื่อเหล่าบรรดานักเตะของสโมสรนั้น จะได้มีความเป็นอยู่ที่สะดวกครบครัน และจะได้มีพละกำลัง มีสภาพจิตใจที่พร้อมในการทำหน้าที่เพื่อทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ดได้อย่างสมบูรณ์ โดยได้ตั้งชื่อหอพักแห่งนี้ว่า ณหทัยเพลสนั่นเอง
ถือว่าเป็นปัจจัยสี่แล้วก็ทางสโมสรก็ได้เล็งเห็นความสำคัญว่าอยากจะให้เด็กมีสัมพันธ์กันเชื่อมสัมพันธ์กันเพราะว่าทีมฟุตบอลก็ต้องเล่นกันเป็นทีมเวิร์กเล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้ก็คือมาสร้างเป็นที่พักให้เด็กกับชื่อว่าณหภัยณหทัยเพชรนะคะหลายๆคนแฟนบอลก็ถามนะคะว่าณหทัยคืออะไรทำไมไม่ตั้งชื่อว่าแคมป์กระรอกขาวหรือที่พักกระรอกขาวอพาร์ตเมนต์กระรอกขาวณหทัยก็คือดวงใจก็คือหัวใจเราก็ถือว่ากระรอกขาวก็คือเป็นทีมของจังหวัด
สำหรับหอพักแห่งนี้ใช้เวลาปลูกสร้างพร้อมตกแต่งอย่างรวดเร็ว เพียงระยะเวลาแค่ แปด เดือนเศษเท่านั้น มีจำนวนทั้งหมด สิบแปด ห้อง ในแต่ละห้องมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบครัน ทั้งเครื่องทำน้ำอุ่น เตียงขนาดใหญ่ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โดยขอให้นักเตะทุกคนมีใจที่พร้อมจะมาทำหน้าที่เพื่อทีมเท่านั้น และที่สำคัญทางสโมสรไม่คิดค่าใช้จ่ายกับนักเตะเลยแม้แต่บาทเดียวโดยเพียงแค่นักเตะจะรับผิดชอบเฉพาะค่าน้ำและค่าไฟฟ้าเท่านั้น แต่ที่สำคัญเมื่ออยู่ด้วยกันหมู่มากก็จะต้องมีระเบียบวินัย เพื่อความสุขของเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วย
เป็นเรื่องธรรมดานะคะเราก็ต้องมีกฎของสโมสรเรานักเตะคนไหนที่มีครอบครัวมาอยู่ด้วยเราก็จะให้อยู่ ในส่วนของชั้นสองค่ะ ในส่วนของนักเตะคนไหนที่อยู่คนเดียวเราก็ให้อยู่ชั้นล่างค่ะ ก็จะกำชับเรื่องเดียวก็คือว่า ทุกคนจะต้องจะต้องรู้ตัวเองว่าการมาอยู่ร่วมกันจะต้องมีน้ำใจค่ะก็ก็ช่วยเป็นหูเป็นตากันค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าการที่สสศักดิ์สิทธิ์ ไวนิยมพงศ์ผู้อำนวยการสโมสรกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดและมาดามอ๋อยนราพร ไวนิยมพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสโมสรนั้นได้ส่งเสริมความเป็นอยู่ของนักเตะในทีมอย่างเต็มที่และสมบูรณ์มากมายขนาดนี้จากนี้ไปก็เหลือเพียงแค่ทางนักเตะของทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ดทุกคนที่คงจะต้องมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมให้หนักอย่างเต็มที่เพื่อนำความสุขมาส่งคืนให้กับแฟนบอลของทีมกระรอกขาวทุกคนที่รอส่งเสียงเชียร์ทั้งหน้าจอทีวีและในสนามสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้เท่านั้นเอง
ก็ถือว่าจะได้กลมเกลียวกันแล้วก็จะได้เกิดความสามัคคีกันแล้วก็ จะได้แน่นแฟ้นกันมากขึ้นนักเตะจะต้องรู้ว่าพรุ่งนี้ตัวเองจะต้องมีการแข่งขันเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่านักฟุตบอลนักเตะเราทุกคนจะต้องรู้ตัวตัวเองว่าจะต้องพักผ่อนเวลาอะไรยังไงค่ะอยากจะให้น้องๆที่เข้ามาพักอยู่ที่นี่ก็ได้รับความเชื่อมั่นแล้วก็ได้รับ ความมั่นใจว่าทางสโมสรเรายังไงก็ต้องมาดูแลแล้วเพราะเพราะว่าทางท่านผอ.ก็บ้านใกล้ๆกันเนี่ยค่ะก็จะเดินมาคอยดูแลน้องเรื่อยๆค่ะอยากก็อยากจะให้น้องๆรักรักแคมป์หลังนี้รักณหทัยเพชรกระรอกขาวตรงนี้ให้เป็นถือว่าเป็นบ้านตัวเองอีกหลังหนึ่งค่ะ